สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมือดีโร่แจ้งความมือดีตัดต่อโพสต์ภาพข้อความหมิ่นเบื้องสูงเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ หก ตุลาคมที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบกปอทนายชัยพลวิภาหรือลุงพลพร้อมทนายกฤษดาโรหิตดีหรือทนายโนบิและอุปริยะพงษ์อาจหารผู้จัดการดาราชื่อดังนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลามือปราบสัมภเวสีแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกปิยวัฒน์ปรัญญารองสารวัตรสอบสวนกองกำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีให้ดำเนินคดีบุคคลที่สร้างกลุ่มเฟซบุ๊กโดยใช้ชื่อและภาพของลุงพลกับอุปวิริยะที่โพสต์ภาพกับข้อความในลักษณะหมิ่นเมและหมิ่นสถาบันเบื้องสูงภายในกลุ่มเกิดความเสียหายและอาจจะสร้างความเข้าใจผิดแก่ผู้ใช้เฟซบุ๊กทั่วไปนายชัยพลเปิดเผยว่าส่วนคดีน้องชมพู่ตนสงสัยเรื่องเวลาหายตัวไปของน้องในเวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาตามที่ตำรวจแถลงข่าวนั้นต้องย้อนดูว่าพ่อแม่เขาปล่อยให้อยู่กับน้องสดิ้งตั้งแต่เวลาใดเพราะช่วงเวลานั้นตนอยู่กับป้าแตนเพียงลำพังไม่มีพ่อแม่อยู่ต้องดูว่ามีใครในบริเวณบ้านบ้างเนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าวยังไม่ชัดเจนมากนักทำให้สถานะผู้ต้องสงสัยของตนยังคลุมเครือแต่ตนพอใจที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังไม่ปิดคดีจะได้นำหลักฐานมามอบเพิ่มเติมได้ทั้งนี้อยากให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ใกล้เคียงอีกครั้งเพราะบริเวณที่น้องหายตัวไปจะสำคัญที่สุดหากเชิญไปสอบปากคำอีกก็มีความยินดีตลอดนายเจรพันธ์กล่าวว่าตนสงสัยว่ามีคนในสายเลือดโพสต์ตามหาน้องหายช่วง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่เกี่ยวข้องกับคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่แต่เมื่อถึงเวลาแถลงข่าวตำรวจกลับระบุถึงเวลาที่น้องหายตัวไปอีกช่วงหนึ่งจึงต้องการให้ชุดสืบสวนไปสอบถามข้อมูลกับบุคคลรายนี้ด้วยตนเชื่อว่ามีความเชื่อมโยงกันแน่ๆท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ